เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสัมภาษณ์คุณแม่นะ คุณแม่แนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ชื่อการดาค่ะ
อ่าคุณแม่กันดานะครับ ก็วันนี้ปกติเราก็ทำฟันคุณแม่เนี่ยเสร็จไปแล้วประมาณ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าอ่าฮะมาหาหมอโชคด้วยอะไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นฟันมันโยกหมดทั้งปากเลย
อ่า
อืม
แล้วก็ตอนนั้น
คือเป็นโรคเหงือกอยู่
เป็นโรคเหงือกอยู่อ่าแล้วก็อาจจะไม่สะดวกที่เข้ารับการรักษาในช่วงนั้น
ใช่
อ่าคลิปนี้ที่สัมภาษณ์เนี่ยจริงๆมีประเด็นอยู่ คือแม่ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยอ่าคือการรักษาที่เมืองนอกลำบากไหมแม่
เมืองไทย ใช่ แพงมากเลย
อ่ามากนี่แค่ไหนอะ
อืม ซีกหนึ่ง สมมุติว่าอยู่ฮ่อง อยู่ฮ่องกงนะเนี่ย
แม่อยู่ฮ่องกงอ่ะ
อ่า ซีกหนึ่งประมาณ สองหมื่น เหรียญกว่า สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปอะ
สองอ๋อสองหมื่น
เหรียญฮ่องกงนะ
ก็คือคูณคูณห้า
คูณสี่
คูณสี่อ่ะ
สี่จุดห้า ตอนนี้ สี่จุดห้า
อ่าประมาณสี่ห้าก็สองแสนใช่ไหม
อ่า แพงมาก ไม่รู้หรอกคิด คืออย่างเงี้ย คือไปถามมาก็ สองหมื่น กว่าเหรียญอะ
สองหมื่นคูณห้าก็แสนหนึ่ง
อืม
แสนกว่าบาท
แพงมาก
นะครับก็แล้วการรักษาเข้าเข้าถึงยากไหมไปหาหมอที่นั่นมีคิวเดินมาพูดคุยเป็นยังไงบ้างครับอยากให้ฟังบรรยากาศของหมอที่ต่างประเทศด้วยอ่ะ
ถ้าถ้า ถ้าไปเอกชนน่ะก็โอเค
อ่ะ ก็โอเคแต่ราคา
อ่าก็เหมือนกับที่เนี่ย แต่โอคา ไอโอ ราคาเนี่ยขึ้นหลายเท่าอ่ะคูณไปหลายเท่าอ่า
ราคา อ่า เขามีค่าปรึกษาไหม
ไม่มีนะ คือเข้าไปก็พอเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็อย่างมาหาคุณหมอเงี้ยเขาก็พูดมาเงี้ยใช่ใช่
อ่ามาปรึกษานู่นนี่นั่นคิดค่าทำใช่ไหมอ่าบางต้องบอกก่อนคือสัมภาษณ์เนี่ยหนึ่งคือประเด็นมีอยากเล่าให้ฟังก็คือว่าหลายคนคนที่ดูคลิปหมอโชคนะครับก็อาจจะแบบมีคอมเมนต์แพงแพงหมอฟันทำเมืองไทยแพงจริงๆผมบอกว่าจริงๆ
อ่า ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย แค่ล้างฟันนะ ซี่ละเจ็ดร้อยเหรียญถูกสุดแล้ว
เจ็ดร้อยเหรียญ <laughs> อยากไปอยู่เมืองนอกเลย
คือบอกว่าเราเก็บเงินแล้วกลับมาทำเมืองไทยไง คนมาทำเมืองไทยเยอะนะ
คุ้มกว่า
อ่าแต่ว่าถ้า
แล้วก็หมอคุยรู้เรื่อง
ทำเมืองไทยมันไม่มีเวลา แม่ถึงว่าต้องกลับมา
อ่า
อยู่ปีหนึ่งเลย รักษาถอนหมดทั้งปากก็อย่างที่หมอทำให้นั่นแหละ
อ่าที่ตอนนั้นที่มีเวลา
อ่าพอเสร็จ พอเสร็จแล้วก็เลยค่อยกลับ
ก็ถือว่ามาพักผ่อน
อ่า
อ่านะครับกลับมาก็คือการอยู่ต่างประเทศนะครับหนึ่งก็คือการเข้าถึงการรักษาการราคามันก็จะสูงกว่าเข้าถึงทั้งง่ายและยากกว่าใช่ไหมครับอ่าหมอที่เมืองนอกก็อาจจะคุยกับเราอีกแบบนึงว่าแม่ก็ปกติ
อืม อืมอืม ก็ปกติค่ะ
ปกติเนาะอ่าคือบางที่ก็ต้องบอกว่าที่เคยได้ยินมาหมอเมืองไม่ได้บอกไม่ดี
อ่า
<laughs> คือเขาก็จะมองเราอีกแบบนึงเออก็จะดุๆหน่อยอ่าว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้กลับมาถึงหลายคนบอกว่าทำอยู่ไกล
อ่าอ่า อ่า
แม่ครับอยู่นี่นี่ไกลจริงนะมีไกลกว่านี้อเมริกาก็มีแต่แม่อยู่ฮ่องกงทำไมถึงแบบตัดสินใจบินมาทำ
ค่ะ อ้าว ดูในยูทูบอะ ดูคุณหมอทุบ เอ่อ หมอ หมอโชคนี่ค่ะ
อ่าแล้วก็รู้
อา แล้วก็กลับมา
อ่าฮะ
ก็มาหาเลย
อ่าฮะ
ให้น้องโทรมาจอง
จองคิวไว้ก่อนอ่าจองคิวไม่ได้ยากมากเนาะ
อา ค่ะ ใช่ ค่ะ
<laughs> บอกรีบบอกก่อน
เขาบอกจองให้แล้ว อ้าว
แล้วก็บินมา
จองให้แล้วเหรอ ก็เลยมาเลย
อ่านะครับพอบินมาทำเสร็จหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราอยู่สมมติไม่ได้อยู่ในกรุงเทพบางคนอยู่ต่างจังหวัดต้องเดินทางมาแต่ละครั้งเนี่ยมันสามารถวางแผนได้ไหม
อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้แถวนี้นะ อยู่นู่น พุทธมณฑล
อ่าก็คือแม่มีบ้านที่พุทธมณฑลอ่าแต่ส่วนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ฮ่องกงอ่าทีนี้พอกลับมาปุ๊บการเดินทางมาแต่ละครั้งเนี่ย
อา ใช่ๆ ใช่
คุยการวางแผนให้หมอผมหมอโชคเนี่ยก็จะวางแผนให้ใช่ไหม
อืมอือ ๆ
ตอนนั้นเห็นบอกว่าจำไม่ ไม่อยู่ยาวเลยจนเสร็จหรือเปล่า
จนเสร็จค่ะ อยู่จนเสร็จ
อ๋อแสดงว่าก็
แล้วค่อยกลับไป
อ่านะครับอันนี้ก็ง่ายหน่อยก็จะมีบางท่านที่อยู่เมืองนอกเนี่ยก็คือในเฟสของการ
ถึงบอกว่ากลับมาเป็นปีเลย รักษาจนเสร็จหมดแล้วถึงได้กลับไป
อ่านะครับแต่บางท่านก็อาจจะแบบบินมาทำเฟสของการผ่าตัดอ่าสามเดือนหกเดือนอีกครึ่งปีกลับมาเจอกัน
อา อืม
อ่าก็ทำมาทำได้แต่ของคุณแม่นี่
ใช่
available
คือ คือ คือพักที่นี่ไปเลยพัก
อ่าพักผ่อนพักผ่อนอ่านะครับก็คือทำได้จนเสร็จเรียบร้อย
พักผ่อนไปเลยอา ค่ะ
กลับไปวันนี้มารีเช็ค
ใช่
หนึ่งปี
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับหนึ่งปี
สบายมาก ไม่มีการเจ็บเลย
อือหือ
อา อะไรก็เคี้ยวได้หมด
แล้ว
ถั่วเถิบ ไม่บันยะ บันยัง ก็อยากจะบันยะบันยัง ก็กลัวมัน เดี๋ยวจะมีปัญหา
อ่านะครับแต่ว่าฮ่องกงบินมาสองชั่วโมงไง
อา
<laughs> นะครับก็ก็ต้องบอกว่าเวลาทำฟันปลอมให้กับคนไข้ทำรากเทียมมันไม่ใช่ฟันปลอมอย่างเดียวทำทุกอย่างอ่ะ
อา
มันต้องมารีเช็คนะครับ
ใช่ฉันก็เลยก็คุณ
หลายคนแบบโอ้ยไม่สะดวกหมอบ้านอยู่ตรงนี้ไหม
เดี๋ยวมันบานปลายนะ
เนี่ยอยู่ฮ่องกง อ่าแม่คิดยังไงบินมาเพื่อมาเช็คอ่ะแล้วหมอโชค
ดีกว่าบานปลาย
อ่าดีกว่าบานปลาย
มันเจ็บอะ ไม่ใช่อะไรหรอก
อ่ะ
อาใช่
อันนี้มานี่ยังไม่เจ็บ
ไม่ ไม่มีอาการเจ็บนะ ก็หมอบอกว่าปีหนึ่งเช็กที
อ่ะ
ก็เลยต้องหาวันกลับมาเช็ก
ขอบคุณแม่มากครับแล้วหมอโชคทำเร็วไหมเมื่อกี้เช็คห้านาที
อาค่ะ อ๋อ เช็กก็ไวค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรก็ไว
ใช่ไหม เออเนาะแล้วเมื่อกี้เหมือนมียางตัวหนึ่งเสื่อมเปลี่ยนยางให้
อา ใช่ ค่ะ
เร็ว
อืม ค่ะ คุณหมอไม่คิดตังค์ค่ะ
<laughs> ก็ของมันอยู่ในของคุณแม่อยู่แล้วอ่ะถ้าดูแลอะไรให้ได้
อ๋อ
แล้วก็เพลินแม่ย้ายมาจากสาขาเอ่อสุขุมวิทอ่าเราย้ายมาที่นี่ก็ของไม่ได้มาผมก็มีพอดีมีของให้อยู่ก็เดี๋ยวสับให้นะครับผมมีสต็อกของตัวเองอยู่แล้วก็เดี๋ยวสับให้แม่แม่ไม่ต้องรอนานแม่อยู่วันรอบนี้มาไม่กี่วันนี่ใช่ไหม
อือๆอ๋อ อืม สอง อาทิตย์ กลับมา สอง อาทิตย์ แต่มาแล้วอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่านัดคุณหมอจะต้องเป็นวันศุกร์ ก็เลยก็เป็น
อ่า เวลาไม่ตรงกัน
ค่ะ
ได้ปุ๊บก็เรียบร้อยเจอกัน
อา
happy ดีนะครับก็อยากฝากแบบนี้ว่าการทำรากเทียมเนี่ยจริงๆก็ผมใช้คำว่าที่ไหนก็ดีทำเถอะที่ไหนก็ดี แต่ว่า
แต่ราคาต่างกันค่ะ
แต่ราคาต่างกันแล้วก็การบริการความประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะครับก็ อยากจะฝากคือเลือกให้เราสบายใจ
อืม
แล้วก็พยายามเลือกที่มี after service
อืม
ที่คือที่คุณหมอดูแลเราได้อะเออผมผมมองแบบนั้นนะเพราะว่าไม่ใช่ทำเสร็จปุ๊บเสร็จแล้ว
ใช่ๆ อา แล้วถ้าทำกับคุณหมอนี่ให้อีกหมอหนึ่งดูเนี่ย เขาก็ไม่ดู
ส่วนใหญ่ผมดูให้แต่ว่าจะมีงานรายละเอียดเช่นการขูดหินปูนขัด
อืม
อ่าอย่างคุณแม่เนี่ยเราทำเสร็จปุ๊บเราเช็คส่วนของงาน หลักๆเรียบร้อยแล้วงานทุกอย่างยังดีเอ็กซเรย์ดีกระดูกดีหมดเลยนะครับที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมีการขูดหินปูนแล้วก็มีการทำ
อายังอยู่ อืม
air flow เพื่อให้อ่ามันสะอาดหมดจดจริงๆก็ปีละครั้งผมว่าก็เพียงพอ
อา โอเค
นะครับก็สำหรับใครที่คลิปนี้อยากให้มีคนไข้ตัวจริงว่าคำว่าไกลมันไม่มี
<chuckles>
ไกลอยากให้แม่ฝากถึงคนที่ดูอยู่ว่าเออเฮ้ยไกลทำไมยังมาแล้วตัดสินใจยังไง
ไม่ คือคือคือเราก็ดูว่า
สั้นๆ
คุณหมอนี่ทำงานละเอียด ดูทุกคนก็โอเค มาแล้วราคาก็ไม่แพงนะคะที่เนี่ย
อือฮึ
ค่ะ เข้าถึงค่ะ
อ่านะครับ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณแม่มากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีแม่อีกทีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ